ค่ะ
ถ้ามันอากาศเย็นอะดี
ลูกชายไหมเหรอ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
เสียงหัวเราะ วันนี้เรามาวัดกันนะคะ วันนี้เราอยู่ที่วัด วัดอะไรนะ วัดตะโก วันนี้อยู่ที่วัดตะโกนะคะไปดูมุมนี้ผอมว่ะ
นี่แหละไปถ่ายคนเดียวนั่นกลางป่านั่นนะไป
วิววิว นี่อยู่กับเด็กๆนะคะ อยู่กับเด็กๆนะคะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป อยู่ที่วัดตะโกนะคะ วันนี้มาทำบุญ มาทำบุญกัน
เว้นเว้น
นี่ตรงข้างหลังสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู ไม่ใช่ข้างหลังนี้นะ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องไปข้างหลัง นี่นะคะ ตรงนี้สวยมากเลย เขาเป็นเหมือนแบบเป็นอะไรอ่ะ เออเป็นศาลาที่เป็นแบบว่าทำเป็นแบบเหมือนทางพญานาคเข้าไปอะค่ะ ตรงศาลา คือสวยมาก
ตรงนู้นน่ะสวยตรงนั้นน่ะ
ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อย
ตรงพุ่มเนี่ย สวัสดีจ้า
ไม่รู้ว่าใครนะคะ <laughs> เกลียดเสียงหัวเราะจังเลย
เห็นไหม
ฮะ กล้องหน้ากล้องหน้าต้องอ้อมมาทางนี้
ต้องอ้อมไปมาพี่มาโง่มั้งนี่
<laughs> โง่มาพี่
โง่มา
เมื่อกี้มีคนอยู่กับเราตอนนี้ไม่มีใครอยู่ละเห็นแต่คอ
ตอนนี้ไม่มีคน ห่วย
ฮะ ไม่ในไลฟ์มากันหลายคนนะคะแต่ว่าใส่แมสอยู่
อันนั้นต้น อันนั้นต้นในอะไรนะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ตีนเป็ดเหรอ
อันนี้อยู่ในชะนีมีบุญนะคะ
ค่ะอ๋อเกือบว่าอยู่ในสายแดงนะคะ
ชะนีมีบุญ
<laughs> อยู่ในชะนีมีบุญ
สวัสดีนะคะ
เราไลฟ์ทิ้งไว้
ไม่ได้โอ้โหหน้านี่นี่
น้องมันจะถ่ายรูป
อ่ะเข้ามา
ร้านค้าไม่เปิดเลยตรงนั้น
สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูป
ตรงนี้จะเป็นร้านค้า
ถ่ายรูปอะไร
ถ่ายรูปซ่อนรูป
ถ้าลุงบอกเลยนะว่าเขายังเปิดไม่
มันถ่ายยังไงอ่ะมันเปิดไม่ได้
นี่ตัวตัวนี้
เปิดไม่ติด
มันต้องเปิดอันนั้นก่อน
เปิดอันไหน
เปิดอันนั้นก่อนแล้วก็เปิดไอ้ตัวนี้
ไม่เอาเดี๋ยวหล่น
เปิดไอตัวไหน
เออแล้วก็มากดไอ้ตัวนั้น เออ
แสงนี่ต้องฝั่งนี้
เออร้อน
ไม่ค่อยเห็นนะคะ อ่านี่ไงมาละ
อืม
เด็กกวน
ดูหน้าหน้ามันดิ
เขาเข้าทางนู้นไง
วัดตะโกนี่จังหวัดอะไรนะ
เขาเข้าทางนู้นไง
อยุธ
จังหวัดอะไรคะ
อยุธยา
ก็เขาเขาเดินเข้ามาตรงนี้ไง
อยุธยา
หนูมาเที่ยวอยุธยาจ้ะ
อ่า พาอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยา
อ่าอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะคะ
เปิดก่อน
ไม่ได้ เดี๋ยวหล่น
นี่ไงถ่ายพี่น้ำ
เว้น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 
เฮ้ยให้เด็กออกไลฟ์สดทำไมนี่
เว้นเว้นเว้น บอกว่าพี่น้ำกำลังไลฟ์สดอยู่
แย่มัน เฮ้ยมันไม่ค่อยเห็นนะ มันมืดละ ต้องฟังไหนอะ จริงๆชะนีเป็นคนใจดีนะคะ รักเด็กนะคะ
ท่านมีบุญ
แต่ตอนนี้ฉันจะฆ่าเด็ก
มา <laughs> เสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะแก อันนี้ก็จะเห็นแต่หน้าชะนีไปก่อนนะคะ บุญยังไม่เห็นนะคะ บุญอยู่ข้างหลัง บุญอยู่เบื้องหลัง นี่นะคะ ข้างหลังมันเป็นศาลา ไม่รู้เขาเรียกว่าศาลาอะไร
ตรงนี้ตรงนี้เขาจะใส่ไอ้นั่นใส่ไอ้เทียน
แล้วก็เดี๋ยวให้ดู
ตรงนี้เขาจะใส่เทียนเทียนตั้งเทียนยา
โอ้ผมปิว ให้ดูนะคะ ข้างบน นี่นี่นี่ข้างบนก็สวย จริงๆเขาบอกว่าข้างบนมันจะมันจะเปิดได้แบบเปิดให้ขึ้นได้อะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดที่มันยังแบบ ไม่ค่อยโอเค ก็ยังไม่เปิดนะคะ เปิดให้แต่ข้างล่าง
เขาจะหาน้ำกิน หาน้ำ น้ำ
ร้อนมากเลย
ดูดิร้านค้าปิดหมด ปกติ
คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ
เขายังไม่เปิดเต็มที่ไง
ใช่ค่ะยังไม่เปิดเต็มที่
อ๋อไอ้นี่ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ใครซื้อหวยบ้างวันนี้ วันนี้จะมีคนถูกหวยนะคะ
ใช่ คนที่นั่งอยู่นี่แหละค่ะใส่หมวกเนี่ยค่ะถูกหวยนะคะรางวัลที่หนึ่ง
เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อนะคะ วันนี้ วันนี้เราไม่ได้ซื้อ
ขอโทษค่ะ
โดนอะไร
ดีมือตัวเอง
ไปขูดไปขูดต้นสละนะ ไปขูดต้นไปขูดต้นสละ
ร้อนมาก
โอ้
ร้อนมาก
ไปขูดต้นสละนะ
ใครจะกล้าโกงเรา
แต่ตรงนี้ลมเย็นนะคะ
ไม่แน่
อะไร
ขายของ
ขายของอะไรไม่ขาย
ขาย
ไม่น่าจะมีแอร์แต่ว่าน่าจะเย็นเหมือนที่นี่ไงเหมือนที่วัดผาซ่อนแก้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะคะเดี๋ยวให้เดี๋ยวเก็บบรรยากาศเป็นแบบวิดีโอมาให้ดูนะคะ วันนี้อยู่ที่วัดตะโกก็ ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ